ปู ไปรยาเผยเคยโดนบูลลี่ถึงขั้นอยากจบชีวิต โกอินเตอร์ไปแล้วสำหรับนักแสดงสาวปู ไปรยาสวนดอกไม้ลุนเบิร์ก ล่าสุดค่ะได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตในอดีตที่เคยวิ่งหนีออกจากวงการและครอบครัว เพราะคำบูลลี่ว่าเป็นของเล่นไฮโซ ไม่สวยตัวดำจนถึงขั้นอยากจบชีวิตเลยค่ะ โดยปูเล่าว่าความรักที่ไม่สมหวังคือปูเนี่ยเลือกคนผิด เพราะว่าตอนนั้นไอยังรักตัวเองและยังไม่รู้จักตัวเองพอ อย่าลืมไอเริ่มเป็นดาราตั้งแต่อายุ 13 พร้อมกับเรียนไปด้วย ปูแย่มากตอนนั้น ปูยังจำได้เลยว่าปูมีปมกับคอมเมนต์ในอินเทอร์เน็ต เป็นเรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนเลย ช่วงละครเรื่องแรก ตอนนั้นเตะบอลผิวก็เลยจะคล้ำๆหน่อย ปูว่าผิวสีแทนเนี่ยสวยมากเลยนะจำได้ละครเพิ่งออกก็เลยเข้าไปดูในเว็บช่อง 7 เมื่อก่อนเนี่ยมีกระทู้เยอะ มีคนบอกว่าเป็นนางเอกได้ไงตัวดำมากเลย ปูวิ่งออกจากห้องหนังสือร้องไห้กองกับพื้น ทุกคนคิดว่าปูขี้เหร่ตอนอายุ 13 ยังไม่รู้ตัวเองค่ะ เรื่องหนักสุดเนี่ยคืออยากฆ่าตัวตาย ปูเคยคิดสั้น แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงเข้ามาด่าปู แล้วเขาก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใน IG ปูเลย แล้วเสร็จแล้วปูก็โทรไปร้องไห้ บอกว่าคุณทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไง คุณรู้จักฉันหรอ คุณรู้ไหมคุณทำฉันไม่ไหวแล้ว แล้วก็กรี๊ด เพื่อนก็เลยคว้าโทรศัพท์แล้วก็บอกว่า no เธอโทรหาคนอื่นแบบนี้ไม่ได้ แล้วปูก็กรี๊ดนอนร้องไห้อยู่กับพื้นห้องน้ำน่าจะเป็น 10 กว่าชั่วโมง หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นของสงครามจิตวิทยาแล้วก็สมองที่จะเกิดขึ้น ที่โฆษณาหายหมดงานหายหมด ทุกอย่างที่ยึดติดว่าเป็นตัวตนปูว่าถ้ามีสิ่งนี้ทำให้ปูมีค่าหายไปหมดเลย แต่มันเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นเลยค่ะสำหรับความรักในตอนนี้แฮปปี้เรียกว่าคุยดีกว่าคุยมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ นานเกินปีแล้ว ขอเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวเท่านั้น คราวนี้เนี่ยปูจะไม่พูดแล้วไม่มีใครจะได้เห็นรูปที่ปูลง เพราะเวลาโดนเรื่องโซเชียลเนี่ยมันหนักแค่ไหน ปูรู้สึกว่าต้องการปกป้องคนที่คุยอีกด้วยค่ะ